ต่อ บอกต่อนะคะ
บอกต่อ บอกต่อ บอกต่อ
บอกต่อค่ะ
บอกต่อ
บอกต่อ กินอะไรดีน้า
สวัสดีครับ วันนี้พี่ๆชาว U2T บ้านฉาง จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน เราไปดูกันเลย
ร้านต่อไปนะคะจะเป็นของทานเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นร้านกล้วยทอดนะคะ พิกัดอยู่ข้างโลตัสบ้านฉางนะคะ ทุกคนเส้นสุขุมวิทนะคะ อันนี้เป็นสูตรของคุณลุงเขาเองนะคะ ที่ร้านลุงก็จะมีทั้งมันทอดนะคะ กล้วยทอดนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณลุงเจ้าของร้านนะคะ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบบาทนะคะ ทุกคน น่าทานมาก นี่ค่ะทุกคน แล้วก็สั่งคุณลุงเข้าไปเป็นกล้วยทอดอย่างเดียวนะคะ ยี่สิบบาท ได้เยอะมาก
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้กล้วยทอดมาแล้วนะคะ อยู่ข้างโลตัสอยู่หมู่หนึ่งตำบลบ้านฉางนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้าอ่ะแบ่งกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม กรอบมาก
ดูอืม
ยี่สิบบาท
คือได้เยอะ
อันนี้นะคะร้านรถเข็นร้านกล้วยทอดค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ หืม หอมกรอบอร่อยมากเลยค่ะ
พวกเราขอฝากกล้วยทอดร้านลุงไว้ด้วยนะคะ อยู่ข้างโลตัสบ้านฉางมาอุดหนุนกันได้ค่ะ